สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาผ่อบรรยากาศวันคริสต์มาสตี้หมู่บ้านมูเซอ อำเภออมก๋อย จังหวัดเจียงใหม่นะครับ หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้และยังสงสัยว่าปี้น้องมูเซอเปิ้นนับถืออะหยังกั๋นแน่ วันนี้ผมจะมาเล่าหื้อฟังครับ ปี้น้องมูเซอนั้นนอกจากเปิ้นจะนับถือพุทธ นับถือผีแล้ว ยังมีปี้น้องมูเซอบางส่วนนับถือศาสนาคริสต์ตวยนะครับ และนี่ก็ถือเป๋นความหลากหลายตางวัฒนธรรมตี้เปิ้นว่าไว้ในคำขวัญอำเภออมก๋อยเลยครับ ก๋านจัดงานคริสต์มาสนั้นเปิ้นจะจัดตี้หมู่บ้านมูเซอ โดยภายในงานจะมีก๋านแสดงของปี้น้องคริสตจักรจากหลายตี้ ม่วนๆ ตึงนั้นเลยครับ เดี๋ยวลองฮับชมบางช่วงบางต๋อนกั๋นนะครับ
I'm a stupid ranger.
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก
หลายคนอาจจะกึ๊ดว่าปี้น้องมูเซอตี้นับถือศาสนาคริสต์มีนักขนาดนี้เลยกา แต่บ่ใจ้นะครับ ตี้หันนักๆ นี้ก็เพราะมีปี้น้องคริสตจักรจากหลายตี้เลย บ่ว่าจะเป๋นปี้น้องตังเกาหลีใต้ ปี้น้องตังหางดง หมู่บ้านแม่สะเต บ้านห้วยโกง บ้านยางเปา ผาผึ้ง ศูนย์เจริญธรรมอมก๋อย หอพักพระคุณ และหมู่บ้านใกล้เคียงแหมหลายตี้เลยครับ เป๋นจาใดพ่องครับ บรรยากาศวันคริสต์มาสตี้หมู่บ้านมูเซอ อำเภออมก๋อย ม่วนก่อครับ